ครับสวัสดีครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ วันนี้นะหลังจากเล่นฟุตบอลมาจบก็นะเราก็มาทานเลี้ยงกันนะครับที่สโมสรกรนะครับก็ แฟนเพจนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับมาชมบรรยากาศสวยๆนะครับที่อ่าวดงตาลที่อ่าวนะครับอ่าวของ เมืองสัตหีบนะครับช่วงนี้โผเพโผเพก็จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับบรรยากาศนะครับก็บรรยากาศกันนะดูกันนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆข้างนะครับ ครับ นะน้าเดชพาเพลินพามาเที่ยวนะครับพามาเที่ยวนะครับพามาเที่ยวพื้นที่สัตหีบนะครับนะดูบรรยากาศนะยามพระอาทิตย์ตกดินนะครับก็นะครับ ก็ นะเพื่อนๆนะครับ FC นะครับวันนี้นะกิจกรรมของนักเรียนจ่าทร20นะครับแล้วก็นย22นะครับเป็นกิจกรรมเพราะอีก8วันนะครับก็30 กันยา นะ63นะนักเรียนจ่า20ก็กับนย22ก็ต้องนะ ลาชีวิตรับราชการไปนะครับอันนี้นะครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับตอนนี้เพื่อนๆนะครับก็เริ่มเดินเข้ามาแล้วนะครับเริ่มเดินเข้ามาแล้วนะครับก็อันนี้เริ่มเข้าทยอยเข้างาน <laughs> เสร็จจากงานนะเสร็จจากกิจกรรมนะฟุตบอลนะครับ นะก็เริ่มเข้างานกันแล้วนะครับก็เริ่มเข้างานกันแล้วนะครับใครก็นะดูกันนะครับเพื่อนๆนะครับ บรรยากาศนะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทรเรานะครับกำลังเอาเรือพ่อนะครับต่อ91นะครับขึ้นมานะครับมาติดตั้งตรงหน้าสโมสรของกรนะครับ ครับอันนี้ก็นะครับดูบรรยากาศนะครับถ้า FC คนใดว่างเว้นก็มาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยวกันได้นะ6 โมงเย็นช่วงนี้ประมาณ6 โมงเย็นครับดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศโดยรอบนะครับก็นะสวยงามมากครับสวยงามมากสวยงามจริงๆนะครับสวยงามจริงๆยามพระอาทิตย์ตกดินนะครับยามพระอาทิตย์ตกดินนะครับเราก็มาดูนะ ดูภาพรวมของเรานะครับก็อันนี้นะไม่ทราบว่า FC ท่านใดเห็นไหมครับเห็นไหมได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงเปล่าครับก็ถ้าได้ยินก็ โอเคน้องเข้ามาแล้วน้องชาตรีเข้ามาแล้วนะก็นะ FC เราอีกคนหนึ่งที่ติดตามเพจเรานะครับ ฉันจะร้องเพลงนะครับฉันจะร้องเพลงโดยน้าเดชพาเพลินนะครับก็พามานะครับพามาดูวิวทิวทัศน์ถ้ามีโอกาส FC นะครับมีโอกาสก็มาเที่ยวสัตหีบนะครับตอนนี้เรือต่อ91ของพ่อที่สร้างไว้นะครับก็นั่นนะครับ ครับครับ ครับก็นะครับเมื่อกี้หายไปช่วงหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยน้องFC ชาตรีนะครับชาตรีนะครับน้อง รัตดานะครับน้องรัตดานะครับอันนี้ก็นะพามาเที่ยวสัตหีบกันนะเป็นกิจกรรมของนักเรียนจากทร20แต่น้องเขาก็ติดตามแฟนเพจเรามาตลอดนะครับนะดูนะครับดูบรรยากาศรอบๆข้างนะครับเนี่ยนะครับเริ่มทยอยเข้างานกันแล้วนะเริ่มทยอยเข้างานกันแล้วนะครับสถานที่นะครับ เมื่อช่วงที่แล้วนะครับภาคที่แล้วก็มีการแข่งขันตั้งแต่3 โมงนะ3 โมง บ่าย3 โมงนะครับตอนนี้ก็กิจกรรมต่อไปก็มาที่ทานเลี้ยงกันตอนเย็นนะครับนะเนี่ยมีโอกาสเนี่ยสวยมากเลยครับเรือของพ่อนะครับเรือของพ่อเนี่ยนะเรือของพ่อนะครับต่อ91ครับตอนนี้ก็ได้ มาอยู่หน้ากรนะครับสโมสรกร นะครับ ครับเนี่ยเพื่อนๆมากันแล้วครับเนี่ยเพื่อนๆมากันเยอะแยะเลยนะครับเป็นกิจกรรมครับกิจกรรมของนักเรียนจ่า ทร20และก็นย22นะครับอันนี้นะครับโอ้ครับก็ขอบคุณแฟนเพจนะครับครับแฟนเพจมากเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้างานเราก็คงจะไม่ได้ถ่ายกันแล้วนะดูบรรยากาศยามเย็นก่อนแล้วกันนะยามเย็นนะช่วงนี้6 โมงนะครับดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินนะเรือพ่อเรือบรรยากาศสวยๆงามๆนะใคร FC นะท่านใดนะครับ ที่จะมาเที่ยว ท้องที่นะที่สัตหีบนะนี่อ่าวสัตหีบนะครับที่อ่าวสัตหีบนะเรามีหมู่เกาะสวยๆมีวิวเยอะสวยๆเยอะแยะตอนนี้มีเรือนะครับเรือต่อ91นะมาอยู่นะหน้าบริเวณสโมสรกรนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับใครได้มาถ่ายรูปวิวนะครับเนี่ยดูวิวนี่ครับได้มาถ่ายรูปกันนะครับก็จะเป็น ความเพลิดเพลินนะ ความเพลิดเพลินนะก็ณเดชน์พาเพลินก็ มีกิจกรรมที่ไหนที่สนุกสนุกนะครับก็เราก็จะไปร่วมนะครับบอกเรามาได้นะถ้าเราอยู่ใกล้เราก็จะไปนะครับ ไม่ว่าจะไลฟ์สดร้องเพลงอะไรได้หมดครับเพจของเรานะเพจฉันจะร้องเพลงเนี่ยเราก็จะเริ่มกันนะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศมันจะ เรียบร้อยดีสวยงามเนี่ยยามพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ดู นะครับดูนะครับเนี่ยโอ้โหสวยไหมครับท้องฟ้าสวยไหมครับโอ้โหนี่แสงพระอาทิตย์นะยามเย็นนะยามเย็นตอนนี้นะครับ ทางกรทางทร ได้ปรับปรุงหน้าหาดนะครับหน้าหาดนะสวยงามมากเลยครับ ใครก็มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะมีโอกาสมาเที่ยวกัน นะมาเที่ยวกันนะครับ สวยงามมากครับสวยงามนะครับ ก็อันนี้นะครับ นะ พี่ธมทรทักทายมาแล้ว FC ผมนะครับพี่ธมทรเดี๋ยวเราเจอกันนะวันที่10นะครับวันที่10นะพี่ธมทรอยู่ตรงไหนเนี่ยนะพี่ธมทรทักทายมาแล้วนะครับก็ FC เรานะครับ FC ของเราเนี่ยยามเย็นนะครับยามเย็นเนี่ยดูบรรยากาศนะครับเนี่ยแล้วสวยๆนะครับวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆนะครับถ้ามีโอกาสก็มากันมาเที่ยวกันนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ มาเที่ยวกันนะครับอันนี้ก็เชิญชวนนะเชิญชวน FC นะครับมาเที่ยวกันที่หาดสัตหีบนะครับที่อำเภอสัตหีบนะจังหวัดชลบุรีของเรานะครับ ครับก็เนี่ยมาดูครับเนี่ย มีมุมสวยๆมุมถ่ายภาพสวยๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองดูมุมนี้นะครับก็สวยนะครับมุมนี้ก็สวยนะในยามพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยในพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยดูในท้องฟ้านะครับนี่6 โมงเย็นนะครับอย่า6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็นนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ได้ยินเสียงไหมชาตรีได้ยินเสียงไหมนะได้ยิน น้าเดชไหมนะครับถ้าทักทายมาหน่อยเพราะบางทีทางน้าเดชก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหนี่พระอาทิตย์ตกดินนี่ยามพระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลยครับ ภาพนี้สวยจริงๆเลยถ้ามีโอกาสมาตอนเย็นนะครับเนี่ยดูสิครับ สวยงามมากเนี่ยสวยงามมากครับเรามี ต้นตาลนะที่เป็นสัญลักษณ์ของทรรที่หาดนะที่หาดของทหารเรานะครับกันเนี่ยดูสวยสวยงามมากครับ ได้ยินไหมครับได้ยินไหมโอ้โหนี่สวยนี่มีโอกาสมาถ่ายรูปนะครับมาถ่ายรูปวิวนี้สวยมากพระอาทิตย์ตกดินนะครับนี่เนี่ยท้องฟ้าเหลืองเหลืองอลามเลยนะครับโอ้โหครับก็ FC ของเรานะต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามเพจของเรานะครับที่ติดตามเพจเรานะครับอันนี้ก็ต้อง เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นไปดูนิดนึงนะไปดูนิดนึง ครับไปดูนิดตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ครับ ครับตอนนี้ครับอ่าวดงตาลนี่เป็นไงครับบรรยากาศโอ้โหสุดยอดไหมครับครับเนี่ยนะสถานที่ท่องเที่ยวนะเชิงอนุรักษ์นะครับเราเชิงอนุรักษ์นะครับเราเชิงอนุรักษ์นะสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อ่าวดงตาลนะครับ FC ดูได้ยินไหมเอ่ยอ๋อได้ยินเอาขอบคุณมากช่วยเช็คเสียงเช็คแสงให้หน่อยนะครับอันนี้ก็นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยสวยไหมครับถ้ามีโอกาสก็เนี่ยมาถ่ายรูปเนี่ยอ่าวดงตาลนะครับ ครับหวัดดีอ๋อนี่เพื่อนผมเดี๋ยวผมสัมภาษณ์เพื่อนผมนิดนึงนะตอนนี้นี่ FC ผมคุยอีกคนนึงนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้กิจกรรมวันนี้
อ๋อสนุกครับสนุกครับ
สนุกมากไหมครับ
สนุกมากครับสนุกมากครับเพื่อนเพื่อนที่ไม่ได้มาวันเนี้ยน่าจะเสียดายมากเลยโอ้เพื่อนมาร่วมงานกันมากมายเลยวันนี้
อ๋อ ผมเห็นเยอะแยะมากสนุกสนาน
อ่าใช่สนุกสนุกสนุก
ครับก็นี่FC คนครับ คุณสังคม
อ่า
ลพบุรี
ครับครับ
อ๋อคุณสังคมลพบุรีนี่เอง
ครับครับ
ครับครับโอเคนะครับอันนี้ก็เราก็นะเดี๋ยวถ้าเข้างานเลี้ยงแล้วคงจะไม่ได้ไลฟ์สดกันแล้วเนาะก็เอากันนั้นแต่ยามเย็น6 โมงเย็นตอนนี้นะครับดูนะครับสถานที่แล้วเนี่ยดูนะเนี่ยเดี๋ยวดูวิวทิวทัศน์เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนักเรียนจ่า20กับนย22นะครับดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับ ครับ ครับ ดูเรือพ่อนะครับเรือพ่อนะครับตอนนี้เรือของ พ่อเรานะครับต่อ
ใส่เสื้อสีเหลืองกันแล้วเนี่ย
91 นะครับ
อ่า
ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอาข้างในเขามีอยู่เราไปเอาเสื้อแล้วเปลี่ยน
ครับ อ๋อนี่เพื่อนเราเหรอคมนี่เพื่อนเราป่ะ
เพื่อนเรา
อ๋อเพื่อนเราโอเคโอเค
พี่เขียวเหล่าแพทย์
อ๋อพี่เขียวเหล่าแพทย์
เขียวเหล่าแพทย์
อ๋อโอเค
ใครปากไม่ดีพี่แกถอนฟันให้ตลอด
เออ
ต้องถอนฟันเพื่อน
โอเคโอเคนั่นเพื่อนทล20นะครับทล20เหล่าแพทย์ครับครับก็วันนี้เป็นกิจกรรมที่นั่นนะครับเนี่ยดูสิครับเนี่ยท้องฟ้าสวยไหมครับเอาเนี่ยเดี๋ยวดูมุมครับมุมถ่ายรูปนะครับมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับก็เป็นมุมที่สวยงามนะครับสวยงามนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับอันนี้ก็เชิญชวนนะครับเชิญชวน FC ต่างๆนะครับ พี่พรหมทร <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับมาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับสวยงามมากเลยครับมีประชาชนนะครับหรือเพื่อนๆเรานะครับ มาเที่ยวนะเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับพาไปดูเรื่อยๆครับเนี่ยดูภาพโอ้โหนี่วิวนี้สวยมากครับนี่นะดูนะครับ วิวทิวทัศน์นะครับนี่มุมนี้ใช้ได้เลยครับยามเย็น6 โมงเย็นนะครับนี่ มี ประชาชนนะครับมาเที่ยวกันนะครับอันนี้ได้ปรับปรุงนะเชิงอนุรักษ์นะครับเราเชิงอนุรักษ์ ในส่วนของ เนี่ยพระอาทิตย์นี่ครับยามเย็นนะครับสวยไหมครับ มีโอกาสมาเลยนะครับมาเลยนะครับนะมีโอกาสเราก็มาเยี่ยมชมกันนะครับ เนี่ยดูพระอาทิตย์เนี่ยมาถ่ายรูปมุมนี้ได้เลยนะครับมุมนี้ผมถือว่าสวยมากครับ เนี่ยดู นะครับ มุมนี้ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยมุมนี้นะครับเนี่ยยามเย็น วันนี้นะท้องฟ้าโปร่งใสนะครับท้องฟ้าโปร่งใสนะสวยงามครับสวยงามนะครับสวยงามสวยงามมากนะครับ เนี่ยดูเรือนะครับดูบรรยากาศเดี๋ยวถ้าเรือเสร็จสมบูรณ์ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตั้งอยู่นะครับอยู่ระหว่างการติดตั้งอยู่นะครับเนี่ยครับ ดูนะครับเนี่ยเรามีหาดหินหาดหินสวย นะครับก็มาดูกันนะครับเนี่ย นะณเดชน์พาเพลินก็พามาดูวิวทิวทัศน์ณเดชน์ไปไหนณเดชน์ถ้ามีโอกาสณเดชน์ก็จะนะไลฟ์ให้นี่มุมนี้สวยไหมครับมุมนี้เนี่ยสวยไหมนะครับก็ดูกันนะครับมุมนี้นะครับ ครับถิ่นทะเลนะครับถิ่นทะเลเรา นะครับถิ่นทะเลเรา ครับก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เพื่อนหน่อยโอ้โหเนี่ยเพื่อนเรานะเนี่ยนะครับเดี๋ยวอ่ะเนี่ยสัมภาษณ์เพื่อนนิดนึงอ่ะอ้าวเนี่ยอ้าววิวสวยไหม
พระอาทิตย์ตกครับสวย
โอ้สวยนะ สวยโอ้
พระอาทิตย์ตกที่สัตหีบ
อ๋อนี่มาชมวิวสัตหีบเยี่ยมเลยนะครับครับโอ้สวยมากเลยครับ
ครับสวยครับ
ครับ อ๋อ อ๋อโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดเลย
เรือของพ่อครับ
เอาเรือพ่อนะดูเรือพ่อนิดนึง
ขึ้นมาเป็นพิพิธภัณฑ์ เทิดพระเกียรติ สมเด็จพ่อร.9
เนี่ยสวยเอามุมนี้สวยนะครับนี่ มุมนี้นี่ถ้ามีโอกาสมาถ่ายรูปมุมนี้สุดยอดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยมุมนี้
ได้วิวด้วย
แต่ผมทอนเนี่ยผมทอนเพื่อนๆมาเยอะแยะเลยนะเนี่ยวันที่2เจอกันไอ้วันที่10นะที่10นะเจอกันนะเนี่ยมุมนี้ฮะFC ผมจำไว้นะครับมุมนี้นะครับน้าเดชพามามุมนี้นะเนี่ยแต่ต้อง6 โมงเย็นนะต้องมา6 โมงเย็นเนี่ยดูดิครับดูทิวทัศน์ หาอ่าวดงตาลเนาะโอเคสวยนะเนี่ยสวยไหมนะสวยนะสวยนะ อ๋อใส่สไลด์หน่อย ใส่กดไลค์หน่อยโอ้สวยไหม โอเค โอเคครับ ครับเนี่ยโอ้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับเนี่ยมุมนี้ เดี๋ยวผมถ่ายเพื่อนๆไว้ก่อนมุมนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่
ไม่มาด้วย
ผมทอนนี่ผมทอนได้ยินไหมทำไมเพื่อนถามว่าไม่มาด้วยล่ะ
เดี๋ยวเจอกันนครนายก
เจอนครนายกเจอนครนายก จะได้โอเคโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเราคงจะไม่ได้ไลฟ์กันแล้วนะครับเอากันแค่นี้นะครับก็มาชม พยายามเย็นนะ6 โมงเย็นตอนนี้ก็6:10 น.นะครับถ้าใครมาเที่ยวสัตหีบนะครับในช่วงเย็นนี้นะครับเดี๋ยวดูพระอาทิตย์ตกดินดีกว่านะครับดูพระอาทิตย์ตกดิน ครับเรามาดูนะครับเนี่ยก็จะมี ประชาชนนะครับเข้ามาเนี่ยครับปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับปรับภูมิทัศน์นะเราปรับภูมิทัศน์นะครับเชิงอนุรักษ์นะครับเชิงอนุรักษ์อันนี้นะครับ เนี่ยสวยมากเลยครับพระอาทิตย์ยามพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ยามพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ครับ ครับยามพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ยามพระอาทิตย์ตกดิน ครับ ครับก็ช่วงนี้นะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยมุมนี้นะครับสวยไหมครับสวยไหมเนี่ยผมยืนไลฟ์ นะดูเลยสวยไหมครับเอาบังเรือพ่อหน่อยอ้าวนี่ครับอ้าวทำไมให้บังเรือพ่อก็ต้องอย่างนี้อ่ะสวยไหมครับครับถ้ามีโอกาสก็ลงมานะลงมานะครับเดี๋ยวเราดูมุมรอบๆนะครับดูมุมรอบๆนะครับดูไปมารอบๆนะครับ นะครับน้าเดชพาเพลินพามาเที่ยวนะครับวันนี้พามาเที่ยวสัตหีบนะครับนะครับนะครับโอเคครับนะยามพระอาทิตย์ตกดินเป็นไงครับสวยไหมสวยนะครับ ครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะยุติ นะยุติในช่วงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งเราก็คงจะมา เจอกันอีกครั้งถ้ามีโอกาสนะครับก็ช่วงนี้ขอขอบคุณนะแฟนเพจนะครับน้องๆที่ติดตามนะน้องชานีติดตามตลอด ทุกไลฟ์นะครับทุกไลฟ์ต้องขอขอบคุณแล้วก็เพื่อนๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะน้องพี่น้องไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขอบคุณครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับตรงช่วงนี้ครับ